เป็นลูกค้าเก่า Benz เช็คสิทธิ์ด่วนอาจได้ส่วนลดเพิ่มเติม ลูกค้าเก่านะครับที่เคยจัด Finance กับ Benz จะได้สิทธิเพิ่มเติมคือ ประกันภัยฟรีชั้น 1 1 ปี และส่วนลดเงินดาวน์สูงสุดถึง 5%กับ 7 รุ่นที่ร่วมรายการ รายละเอียดเป็นยังไง ไปฟังกันครับ คือแคมเปญสำหรับลูกค้าเก่าที่เคยจัด Finance กับ Benz Mobility มานะครับ ไม่ว่าคุณจะเคยจัด Hire Purchase MyStar หรือแบบ Leasing ก็สามารถได้สิทธิ์ทั้งหมด และยังสามารถใช้สิทธิ์ของคู่สมรสที่จดทะเบียน สิทธิ์ระหว่างพ่อแม่ลูก และถ้าซื้อในนามบริษัท หากคุณเป็นกรรมการผู้มีสิทธิ์ลงนาม ก็สามารถใช้สิทธิ์ได้เช่นกันครับ ทาง Mercedes-Benz จะเรียกโปรแกรมนี้ว่า SpacialRoyalty Campaign เริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 ธันวาคมปีนี้ครับ โดยรายละเอียดของแคมเปญนี้ก็คือ หลังจากคุณได้ส่วนลดหลักจาก Mercedes-Benz แล้ว และคุณต้องการจัด Finance ถ้าจัด Finance แบบ Leasing หรือแบบ MyStar เนี่ยจะได้ส่วนลดเงินดาวน์เพิ่มอีก 5%แต่ถ้าคุณจัด Finance แบบเช่าซื้อนะครับแบบบุคคลหรือเรียกว่า Hire Purchase จะได้ส่วนลดเพิ่ม 50,000 บาทแถมประกันภัยอีก 1 ปี ซึ่งส่วนนี้เนี่ยเป็นส่วนลดที่คุณได้เพิ่มขึ้นมาฟรีๆนะครับแยกจากส่วนลดแรกจาก Mercedes-Benz Thailand เป็นแบบ MyStar Balloon นะครับ เงื่อนไขคือ 48 หรือ 60 งวด Finance Leasing เนี่ยจะอยู่ที่ 48 ถึง 72 งวด ยอดจัด Finance ขั้นต่ำคือ 1.5 ล้านบาท ส่วนการจัดแบบ Hire Purchase หรือที่เราเรียกกันว่าเช่าซื้อนั้นนะครับ คุณต้องจัดอยู่ที่ระยะเวลา 60 ถึง 84 งวด ความพิเศษในการจัด 84 งวดเนี่ย คุณจะได้ดอกเบี้ยพิเศษเรท 2.99%และส่วนลดเนี่ยจาก 50,000 บาท จะเพิ่มเป็น 3%ของราคารถ อันนี้คือ 84 งวดนะครับ ก่อนที่ทุกคนจะงงไปมากกว่านี้ครับ เดี๋ยวผมขอยกตัวอย่างเป็นรถจริงๆ เคสจริงเลยดีกว่า ตัวอย่าง C220D AMG Line ครับ ราคาแนะนำอยู่ที่ 2,880,000 บาท แล้วเราเลือกที่จะใช้ส่วนลดทางเลือกที่ 1 ครับ คือเอาส่วนลดอย่างเดียว ไม่เอาประกันภัย เราจะได้ส่วนลดเป็น 250,000 บาท ราคารถสุทธิเนี่ยจะเหลือ 2,630,000 บาทนะครับ ตรวจสอบสิทธิ์กับ Benz เรียบร้อยครับ คุณเคยจัด Finance มาก่อน คุณต้องการจะจัด Finance รถคันใหม่ด้วย Hire Purchase ดาว 30%นาน 60 งวด คุณจะได้ประกันภัยฟรี 1 ปี และส่วนลดเงินดาวน์อีก 50,000 บาท ในเรทดอกเบี้ย 2.59%ครับ เป็นเรทดอกเบี้ยปกติ จากที่ดาว 30%คือ 789,000 บาท ก็จะได้รับส่วนลดเงินดาวน์อีก 50,000 บาท จ่ายเงินดาวน์จริงๆที่ 739,000 บาทครับ หรือถ้าเกิดว่าคุณเปลี่ยนจากจัด 60 งวดมาเป็น 84 งวด ก็จะได้ส่วนลดเงินดาวน์เพิ่มเป็น 3%ครับ มูลค่า 86,400 บาท ทีนี้มาขอยกตัวอย่างการจัด Finance แบบ MyStar หรือว่า Leasing บ้างนะครับ จะขอใช้เป็นรถ GLC 350 E Coupe AMG Dynamic ราคา 4,340,000 บาท และจะขอใช้ทางเลือกจาก Benz Thailand เนี่ยเป็นทางเลือกที่ 2 คือเอาส่วนลดและประกันภัย จะได้ส่วนลดที่ 100,000 บาท และประกันภัย 1 ปี ราคาสุทธิจะอยู่ที่ 4,240,000 บาท ต้องการจัด Finance แบบ Leasing ดาว 30% 60 งวด ดาว 30% คือ 1,272,000 บาท แต่คุณจะได้รับส่วนลดเงินดาว 5%จากราคาตั้งขายนะครับ ก็คือ 217,000 บาท คุณจะจ่ายเงินดาวเหลือแค่ 155,000 บาทเท่านั้นครับ โดยรุ่นที่ร่วมแคมเปญเนี่ยนัทจะ list ไว้บนหน้าจอนะครับ ตรงนี้นั้นมองว่าเป็นสิทธิ์ที่ลูกค้าเก่าที่เคยจัดไฟแนนซ์เนี่ยจะได้สิทธิประโยชน์เต็มๆเลยครับ เพราะว่าเงื่อนไขเนี่ยไม่ได้มีอะไรผูกมัด เพราะฉะนั้นอย่าลืมเช็คสิทธิ์และส่วนลดอัปเดตปัจจุบันกันด้วยนะครับ หรือว่าถ้าใครมีคำถามต้องการคำแนะนำสามารถติดต่อนั้นมาได้เลย ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ